Better, better, better. Better up, better up, better up.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Monster Kpop นะคะทุกคน ก่อนจะไปเริ่มคลิปกันก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของแอดเอาไว้ด้วยนะคะทุกคน บทสัมภาษณ์จาก BABYMONSTER จาก Allkpop แบบเจาะลึก อย่างที่พวกเราชาว Baby Monster ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า BABYMONSTER แสดงให้เห็นถึงทักษะที่น่าทึ่งและความสามารถทางดนตรีที่เปรียบเสมือน monster จริงๆ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา BABYMONSTER ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในทางด้านการร้อง การเต้น และการแสดงที่เต็มไปด้วยพลัง เด็กๆ ยังได้เผยถึงแรงบันดาลใจและความหวังที่จะเป็นศิลปินและมีอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่ได้ อีกทั้งน้องๆ ก็หวังว่าทักษะด้านศิลปะทางดนตรีจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก ในการสัมภาษณ์กับ Allkpop นี้ เมมเบอร์ทุกคนใน BABYMONSTER ยังได้แบ่งปันประสบการณ์และความรู้สึกในการทำงานร่วมกัน และการเตรียมตัวสำหรับการเปิดตัวครั้งสำคัญนี้ ทั้งนี้พวกเขายังได้เน้นถึงความสำคัญของการทำงานหนักและความมุ่งมั่นในการพัฒนาทักษะของตนเองเพื่อให้เป็นศิลปินที่ดีที่สุด ตั้งแต่ BABYMONSTER ก้าวเข้าสู่วงการเพลงด้วยซิงเกิล Batter Up และตามมาด้วยการปล่อยมินิอัลบั้มแรก สมาชิกทั้งหลายก็กลายเป็นที่พูดถึงกันทั่วเมือง ทุกครั้งที่ BABYMONSTER มีโอกาสขึ้นเวทีก็มักจะทำให้ผู้ฟังทึ่งและประทับใจเสมอ BABYMONSTER มาจาก วาย จี Entertainment โดยมีสมาชิก เจ็ด คนด้วยกัน ได้แก่รุกะ พาริตา อาสะ อายอน รามิ โรรา และชิกตา สมาชิกกลุ่มนี้มีความพิเศษต่างจากกลุ่มอื่นๆ นอกจากการเคลื่อนไหวที่ประสานกันอย่างลงตัวแล้ว สาวๆ ยังมีพลังเสียงและการประสานเสียงที่แข็งแกร่ง ทำให้การแสดงของพวกเธอเด่นขึ้นไปอีกระดับ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่มีอนาคตที่สดใส ซึ่งจะพาพวกเขาไปสู่ความสำเร็จใหม่ๆได้ มินิอัลบั้มแรกเป็นชื่อเดียวกับชื่อวงคือ BABYMONSTER ที่มีทั้งหมด เจ็ด เพลงด้วยกัน โดยมีเพลงเปิดตัวคือ Monster ที่เป็น intro มีความยาวเพียง สี่สิบสี่ วินาทีเท่านั้น แล้ว intro เปิดตัวเด็กๆในทุก stage ที่ไปออกรายการก็ทำถึงจริงๆค่ะ ว วาย จี ขอคิดว่าดีแล้วจริงๆ ทุกครั้งที่แค่ได้ยิน intro เปิดตัวก็สร้างความฮึกเหิมให้แอดแล้ว ซึ่งทำให้ผู้ฟังอยากฟังต่อ เพลงนี้เป็นเพลงที่เหมาะสำหรับการสร้างความตื่นเต้นและดึงดูดผู้ฟังเข้าสู่บรรยากาศของอัลบั้มนี้ ต่อมาคือซิงเกิลหลัก Sheesh ที่จะทำให้ทุกคนลุกขึ้นเต้น นอกจากนี้ก็ยังมีเพลง B-side สุดเก๋ Like That และ Dream รวมถึงเวอร์ชันที่ทุกคนร่วมกันร้อง เจ็ด คน คือ Batter Up และ Stuck in the Middle ทาง Allkpop ก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษกับสมาชิกของวง เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ในช่วงการประเมินก่อนการเปิดตัว วิธีที่พวกเธอวางแผนที่จะใช้ความรักจากแฟนๆ ในการเติบโตต่อไป รวมถึงอิทธิพลทางดนตรีของพวกเธอ และเรื่องราวอื่นๆ แอดก็กำลังจะมาอ่านให้ทุกคนได้รับฟังกันค่ะ กับคำถามแรก Allkpop ถามว่าคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่วงการเพลง ตามรอยความสำเร็จของเกิร์ลกรุ๊ป K-pop อย่าง ทู เอนนี่วัน และ Blackpink จาก วาย จี Entertainment รู้สึกอย่างไรที่ได้เดินตามรอยเท้าของพวกเขา ความนิยมที่เพิ่งได้รับนี้เริ่มซึมซับเข้ามาแล้วหรือยัง BABYMONSTER ได้ให้คำตอบว่าเราเฝ้าดูและเรียนรู้จากศิลปินรุ่นพี่ของ วาย จี ตั้งแต่สมัยที่เป็นเด็กฝึก และการได้เดบิวต์เป็นเรื่องที่มีความสุขมาก และถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ขอบคุณศิลปิน วาย จี คนอื่นๆ ที่ทำให้เราได้รับความรักและความสนใจมากมาย ตั้งแต่ช่วงแรกหลังเดบิวต์มันเป็นความฝันอันยาวนานของเราที่จะได้เดินทางเดียวกับศิลปินที่เป็นไอดอลของเรา เราจะทำงานอย่างหนักจนกว่าจะถึงจุดที่เราภูมิใจในตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะ คำถามต่อไป แรงกดดันมหาศาลนี้ทำให้คุณรู้สึกหนักใจหรือไม่ หรือมันทำหน้าที่เป็นแรงจูงใจให้คุณแสดงด้านที่ดียิ่งขึ้นของสมาชิกแต่ละคน BABYMONSTER ได้ให้คำตอบว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะรู้สึกกดดันมาก แต่เรากำลังพยายามและฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อให้เป็นไปตามความคาดหวังของสาธารณชน เราได้แสดงเพลง Sheesh เป็นครั้งแรกให้แฟนๆของเรา และรู้สึกขอบคุณที่ได้รับการตอบรับที่ดีโปรดให้กำลังใจพวกเราต่อไปด้วยนะคะ ทำไมคุณถึงคิดว่าอัลบั้มนี้เป็นโปรเจกต์ที่สมบูรณ์แบบในการเปิดตัว และเริ่มต้นอย่างยิ่งใหญ่ของ BABYMONSTER และสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งในวงการ BABYMONSTER ได้ให้คำตอบว่าอัลบั้มนี้สะท้อนถึงความทะเยอทะยานและเสน่ห์ที่หลากหลายของพวกเรา ชื่อเพลง Title Sheesh สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเราที่จะทำให้โลกต้องตะลึง ทุกเพลงในอัลบั้มมีแนวและสไตล์ที่แตกต่างกัน ดังนั้นฟังแล้วจะรู้สึกดี เนื่องจากนี่เป็นอัลบั้มแรกที่เราเปิดตัวด้วยสมาชิกครบ เจ็ด คน มันจึงมีความหมายมากขึ้น เราจะเติบโตต่อไปเพื่อแสดงให้โลกเห็นถึงทักษะที่ไม่ธรรมดาของพวกเราค่ะ คุณช่วยแบ่งปันข้อมูลเชิงลึกจากประสบการณ์การประเมินของคุณได้ไหม และมันมีส่วนช่วยในการเตรียมตัวสำหรับการเดบิวต์ที่คาดหวังไว้มากขนาดไหน บทเรียนที่มีค่าที่สุดที่คุณได้ยินหรือเรียนรู้จากรุ่นพี่ที่ วาย จี Entertainment คืออะไรบ้าง อาสะ รามิ และชิกิต้าได้ให้คำตอบนะคะว่ามีการประเมินรายเดือนตลอดช่วงที่เราเป็นเด็กฝึก ซึ่งโปรดิวเซอร์ที่ วาย จี มักจะให้ข้อเสนอแนะแบบละเอียดเกี่ยวกับการแสดงและทักษะของเราในแต่ละเดือน บางครั้งศิลปินรุ่นพี่ก็จะมาประเมินเราด้วย ตอนนั้นพวกเราตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่ด้วยประสบการณ์ การฝึกซ้อมและทำงานหนักเพื่อพัฒนาจุดที่เรายังขาด เราจึงสามารถเติบโตเป็นศิลปินได้มากขึ้น รุกะได้ให้คำตอบว่า ในช่วงการถ่ายทำการประเมินครั้งสุดท้าย เจนนี่จาก Blackpink ให้คำแนะนำเราว่าเราควรคิดเกี่ยวกับการทำให้ผู้ชมรู้สึกตื่นเต้นผ่านการแสดงบนเวที คำแนะนำนั้นเป็นที่จดจำมากที่สุดสำหรับฉันค่ะ โรราได้ให้คำตอบว่าศิลปินผู้เชี่ยวชาญหลายคนจะมาเยือนในช่วงการประเมินรายเดือนของพวกเรา เพื่อให้คำแนะนำและให้กำลังใจพวกเรา ลีซูฮยอนจากอักมิวได้มีการแชร์วิธีที่จะช่วยให้พวกเราดื่มด่ำในการสร้างเรื่องราวขณะร้องเพลงด้วยค่ะ พาริตานะคะ ได้ให้คำตอบว่าในการประเมินรายเดือนในช่วงวันฝึกซ้อมของพวกเรา ฉันมีโอกาสพบลิซ่าจาก Blackpink ค่ะ เธอบอกฉันว่าการโฟกัสกับตัวเองให้ดี สามารถทำให้คุณส่องสว่างได้ทุกที่ทุกเวลา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฉันได้เรียนรู้ที่จะทำงานหนักขึ้น และสร้างความเชื่อมั่นให้ตนเอง แทนที่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ ไอยอนนะคะ ได้มีการให้คำตอบว่า เมื่อมีการประเมินรายเดือนในช่วงที่ฉันเป็นเด็กฝึก บางครั้งฉันรู้สึกตื่นเต้นจนไม่สามารถแสดงครึ่งหนึ่งของสิ่งที่ฉันฝึกซ้อมได้ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันเริ่มค้นหาวิธีในการรักษาความสงบ เมื่อฉันรู้สึกตื่นเต้น คำแนะนำที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของฉัน คือคำแนะนำต่างๆ จากศิลปินรุ่นพี่ใน วาย จี ที่ให้ฉันปรับเพลงให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองเมื่อฉันร้องเพลงค่ะ คำถามต่อไปนะคะจาก Allkpop แม้ว่าจะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของเส้นทางการทำงานของคุณ แต่คุณพบว่าแง่มุมใดที่ให้ผลตอบแทนมากที่สุดในอาชีพของคุณจนถึงตอนนี้ โดยเฉพาะในช่วงนี้ของอาชีพของคุณ รุกะนะคะ บอกว่าฉันมีความสุขมากที่เราได้รับความรักความสนใจและการสนับสนุนมากมายจากแฟนๆแล้ว ฉันได้รับข้อความและวิดีโอแสดงความยินดีที่ทำขึ้นเป็นพิเศษสำหรับฉันในวันเกิดของฉัน ซึ่งทำให้ฉันรู้สึกประทับใจและมีความสุขมากๆที่ได้รับมันค่ะ น้องแพรกับอาสะนะคะได้ให้คำตอบว่า พวกหนูรู้สึกขอบคุณมากที่มีผู้คนมากมายสนับสนุนพวกเรา แม้ว่าจะเพิ่งเดบิวต์ไม่นาน การได้พบกับแฟนๆ เห็นพวกเขายิ้ม และทำให้พวกเขามีความสุข ให้ความรู้สึกถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่หลังจากที่เราได้พบกับแฟนๆ เป็นครั้งแรก เราจึงรู้สึกจริงๆว่าเราได้เดบิวต์แล้ว ตอนนี้พวกหนูรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นเมื่อได้ยินเสียงเชียร์ของแฟนๆ ค่ะ ไอยอนนะคะ ตอบเอาไว้ว่าช่วงเวลาที่เราอยู่บนเวที เมื่อเราเห็นแฟนๆ สนุกกับเพลงของเรา เราอยากให้ช่วงเวลานั้นไม่มีวันสิ้นสุด เรารู้สึกว่าช่วงเวลาที่ใช้ในการบันทึกอัลบั้มขณะเตรียมตัวสำหรับการเดบิวต์เป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าที่สุดเลยค่ะ เราอัดเพลงด้วยความใส่ใจอย่างมาก โดยจินตนาการว่าแฟนๆ ของเราจะร้องตามเพลงเหล่านั้นได้อย่างไร รามิ โรล่า และแคนนี่นะคะ ได้ให้คำตอบว่าช่วงเวลาที่เราแสดงการแสดงที่เราเตรียมไว้ให้แฟนๆ และได้ยินเสียงเชียร์รวมถึงเสียงตะโกนของพวกเขา เราได้รับกำลังใจอย่างมากเมื่อได้ยินคำตอบรับและคำชมเชยในทางบวกเกี่ยวกับการแสดงของพวกเรา มันรู้สึกคุ้มค่าจริงๆค่ะ ที่ได้รับความรักมากมาย เพื่อตอบแทนความพยายามของเรา และเรามีกำลังใจที่จะทำงานหนักขึ้น รวมถึงแสดงผลงานที่ดียิ่งขึ้น ในฐานะ BABYMONSTER พวกหนูสัญญาว่าจะเป็นกลุ่มที่เติบโตอย่างต่อเนื่องสำหรับแฟนๆที่เชียร์พวกหนูค่ะ คำถามต่อไปจาก Allkpop นะคะ คุณสามารถค้นพบด้านใหม่ของตัวเองได้ผ่านกระบวนการเตรียมตัวสำหรับมินิอัลบั้มแรกของคุณไหม รุกะได้ให้คำตอบว่าหลังจากการเปิดตัวของเรา ฉันไปรายการเพลงและได้ทำ Ending Fairies เป็นครั้งแรก ฉันเคยเขินอายในเรื่องนี้มาก่อน ดังนั้นมันวิเศษมากที่ได้เห็นการแสดงออกทางสีหน้าและท่าทางของฉันที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ น้องแพรนะคะบอกว่าหลังจากที่ได้เดบิวต์แล้วก็ค้นพบว่าหนูชอบการที่ได้ถือไมค์และแสดงต่อหน้าผู้ชม หนูรู้สึกเป็นอิสระได้ทำท่าต่างๆในแบบของตัวเอง และนั่นทำให้การแสดงต่างๆสนุกขึ้นไปอีกค่ะ อาสะนะคะบอกว่าขณะที่เตรียมตัวสำหรับการเดบิวต์ของเรา เรามีการเสนอหลายไอเดียในหมู่ของพวกเรา และมีความลังเลมากมายก่อนที่จะเสร็จสิ้นการเตรียมตัวของพวกเรา หนูเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบมาก แต่ในครั้งนี้หนูพยายามทำให้ทุกสิ่งดีขึ้น เพราะแฟนของพวกเรารอคอยพวกเรามานานมากๆเลยค่ะ รามินะคะได้ให้คำตอบว่าตอนที่หนูเป็นเด็กฝึก หนูมักจะร้องเพลงแนวบัลลาด อาร์ แอนด์ บี หรือโซล แต่เพลงของ BABYMONSTER มักจะเป็นเพลงแนวฮิปฮอป หนูกังวลไปหน่อยในช่วงเริ่มต้น แต่เมื่อได้เริ่มร้องหนูก็ค้นพบว่าสามารถร้องเพลงแบบนั้นได้ดีเช่นกันค่ะ ชิกิต้านะคะได้ให้คำตอบเอาไว้ว่า หนูรู้สึกว่าพวกเราสามารถร้องเพลงแนวฮิปฮอปออกมาได้ดีค่ะ คำถามต่อไปนะคะ Allkpop ได้สัมภาษณ์ว่าในตอนแรกคุณมีปัญหาในการสื่อสารและแบ่งปันความคิดบ้างไหม และคุณพัฒนาความสัมพันธ์อย่างไร รุกะบอกว่าตอนมาเกาหลีครั้งแรก ฉันมีปัญหาในการเรียนรู้ภาษามาก แต่หลังจากคุยกับ trainee เป็นภาษาเกาหลี ทักษะของฉันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้น เมื่อฉันได้พบกับชิกิต้าและพาริตาเป็นครั้งแรก ฉันรู้ภาษาเกาหลีนิดหน่อย จึงสอนคำศัพท์ภาษาเกาหลี หรือวัฒนธรรมเกาหลีให้พวกเขาแม้ว่าฉันจะเป็นคนญี่ปุ่นก็ตามค่ะ น้องแพรนะคะบอกว่าฉันเชื่อว่าพวกเราสามารถสื่อสารกันได้ดีแม้ว่าเราจะมาจากประเทศที่ต่างกัน โดยเราใช้เวลาอยู่ด้วยกันทุกวัน เรารู้จักกันดีเกินไปที่จะรู้เรื่องราวและบุคลิกภาพของกันและกัน ฉันเชื่อว่าเรากำลังเข้าใกล้กันขึ้นทุกวันค่ะ อาสาได้ให้คำตอบว่าเมื่อฉันมาเป็นเด็กฝึกที่ วาย จี เป็นครั้งแรก ฉันไม่สามารถพูดภาษาเกาหลีได้เลย ดังนั้นฉันต้องพบกับความยากลำบากในการเรียนรู้ภาษา แต่ว่าฉันขอขอบคุณสมาชิกทุกคนที่ยังอยู่ข้างๆรวมถึงคอยช่วยเหลือฉัน ฉันสามารถพึ่งพาพวกเขาได้ และพวกเราก็ยังคงคอยช่วยเหลือกันและกัน ขณะที่เราคอยทำกิจกรรมต่างๆไปพร้อมกันค่ะ ชิกิต้านะคะ ได้ให้คำตอบเอาไว้ว่า ภาษาเกาหลีของหนูยังดูเงอะงะนิดหน่อยค่ะ แต่มีพี่ๆคอยดูแลและช่วยเหลือหนู ทีมงาน วาย จี ทุกคนห่วงใยและช่วยเหลือหนูเสมอ ด้วยเหตุนี้ทำให้เราสนิทกันได้เร็วค่ะ อาฮยอน รามิ และโลรานะคะ ก็ได้ให้คำตอบเอาไว้ว่า พวกเราช่วยเหลือกันและกันในด้านภาษาและวัฒนธรรม พวกเราคุยกันเยอะมากๆ และภาษาของ member ต่างชาติก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว มันเป็นเรื่องยากที่พวกเขาต้องห่างบ้านเกิดและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของที่นี่ เพราะฉะนั้นเราอยากจะขอบคุณพวกเขา พวกเราสนิทกันมากขึ้นจากการแนะนำอาหารอร่อยๆแต่ละประเทศและกินมันด้วยกันค่ะ คำถามต่อไปนะคะ Allkpop ได้ถามว่าชื่อของ BABYMONSTER มีความหมายที่หลากหลาย พวกคุณจะตีความชื่อนี้อย่างไร และแสดงออกในเพลง รวมถึงการแสดงของคุณอย่างไร และคุณคิดว่า BABYMONSTER จะโดดเด่นอย่างไรในวงการ K-pop BABYMONSTER ก็ได้ให้คำตอบเอาไว้นะคะว่า ชื่อวงของพวกเราเป็นการรวมกันของทั้งสองคำ คือคำว่า Baby ที่หมายถึงศักยภาพที่ไม่มีที่สิ้นสุด และ Monster ที่หมายถึงทักษะที่น่ากลัวเหมือนปีศาจ เพื่อจะให้มีความเข้ากับชื่อวงของพวกเรา พวกเราจะมุ่งมั่นอย่างมากเพื่อที่จะเติบโตต่อไป และแสดงตัวเองในทางที่เท่ๆบนเวทีค่ะ พวกเราเชื่อว่าเราเป็นกลุ่มที่มีสีสันที่สามารถเชี่ยวชาญแนวเพลงทุกประเภท ดังที่เห็นได้จากอัลบั้มล่าสุดของพวกเราที่เป็นมินิอัลบั้มแรก สามารถสะท้อนถึงเสน่ห์อันหลากหลายของพวกเราได้ค่ะ คำถามต่อไปนะคะ มีใครบ้างที่เป็นแรงบันดาลใจและแรงจูงใจในการเลือกเส้นทางในการเป็นไอดอล รุกะ อาสะ โรรา และชิกิต้าได้ให้คำตอบเอาไว้ว่า พวกเราได้ตามหาความฝันในการเป็นศิลปิน โดยการดูศิลปินรุ่นพี่ของ วาย จี แม้ในช่วงระหว่างที่เป็นเด็กฝึก พวกเรามักดูวิดีโอการแสดงหรือภาพยนตร์ของพวกเขา เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและเรียนรู้ค่ะ อาฮยอนนะคะบอกว่าหนูเคารพรุ่นพี่จีดากอนมากๆค่ะ หนูดูการแสดงสดของพี่เขาทุกวันตั้งแต่ยังเป็นเด็กฝึก หนูดูจนจำได้ว่าพี่เขา improvise แบบไหนบน stage เลยค่ะ ตอนดูการแสดงของพี่เขามันทำให้หนูรู้สึกว่าพลังของศิลปินที่รักในการแสดงอย่างแท้จริงมันยิ่งใหญ่มาก หนูจะเคารพพี่เขาตลอดไปเลยค่ะ Pharita ได้ให้คำตอบว่า พี พี Blackpink เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้หนูก้าวเข้ามาในเส้นทางอาชีพ K-pop ค่ะ รามินะคะบอกว่าหนูมีมากมายเลยค่ะ แต่หนูเคารพรุ่นพี่อักมิลเป็นพิเศษ ดนตรีของพวกเขายอดเยี่ยม โทนเสียงและท่วงทำนองของพวกเขาก็น่าทึ่งมากๆ หนูเคารพพวกเขาอย่างแท้จริงในฐานะศิลปินค่ะ และคำถามต่อไปนะคะ เป็นคำถามสุดท้ายแล้วจาก Allkpop คำถามนะคะถามว่าเมื่อคุณเริ่มต้นการเดินทางในโลกที่กำลังพัฒนาของ K-pop คุณมีข้อความอะไรบ้างเกี่ยวกับอนาคตของ BABYMONSTER ถ้าคุณสามารถบอกบางอย่างกับตัวเองในอนาคตในอีกปีหรือ สอง ปีข้างหน้า คุณจะบอกอะไรบ้าง รุกะ อาสะ และรามินะคะ บอกว่าเราหวังว่า BABYMONSTER จะสามารถเพลิดเพลินกับดนตรีอย่างสุขสบายและมีความสุข และสามารถส่งพลังบวกให้กับผู้คนได้ เราจะทำงานหนักขึ้นเพื่อโชว์ตัวเราให้เจ๋งขึ้นอีก ดังนั้นโปรดติดตามและส่งการสนับสนุนให้เราตลอดนะ น้องแพรนะคะบอกว่าสำหรับอนาคตของ BABYMONSTER เราหวังว่าคุณจะแข็งแกร่งและมีความสุขมากกว่าเดิม ฉันหวังว่าคุณจะสามารถแสดงออกได้ตามที่ต้องการ และที่สำคัญที่สุด รักษาสุขภาพให้แข็งแรงและเพลิดเพลินกับทุกๆช่วงเวลานะ อาฮยอนนะคะบอกเอาไว้ว่าฉันอยากจะบอกตัวเองว่าอย่าลืมรักษาความอ่อนน้อมถ่อมตนเอาไว้ ฉันจะทำงานให้หนักเพื่อที่เราจะได้พบคุณในฐานะศิลปินที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ขอบคุณ Allkpop ที่ให้โอกาสเราได้สัมภาษณ์นะคะ โรรากับชิกิต้านะคะบอกว่าสวัสดี ช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง คุณสามารถเห็นได้ว่าคุณเติบโตขึ้นมากแค่ไหนตั้งแต่การแสดงครั้งแรกใช่ไหม คุณทำได้ดีมากๆเลยนะ ดังนั้นจงศึกษาฝึกฝน และพัฒนาทักษะของคุณต่อไป และทำการแสดงที่เกินความคาดหมายเพื่อเห็นแก่แฟนๆมากมายที่สนับสนุนคุณเสมอ เราหวังว่าคุณจะกลายเป็นศิลปินเจ๋งๆ ที่สามารถมีอิทธิพลอย่างมากได้ คุณสามารถทำได้ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหลังจากที่ได้รับรู้บทสัมภาษณ์ของน้องๆใน Allkpop ไปแล้ว และเด็กๆก็ตอบสัมภาษณ์ได้ดีมากๆด้วย แอดแปลเอาไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะคะในคลิปวิดีโอนี้สำหรับใครที่อยากตามไปอ่านบทสัมภาษณ์แบบเต็ม แอดจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ และทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง โดนใครตกเพิ่มหรือว่าเอ็นดูใครเพิ่มเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับแอดได้นะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจเอาไว้ให้ช่องเล็กๆของแอดด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย